พ่อค้าแม่ค้าบ้างละกันที่อยากจะเตือนนะจริงๆอ่ะอันนี้ก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเคยอ่านข่าวแนวๆทำนองนี้มาแล้วเหมือนกันกับการที่โดนมิจฉาชีพมาหลอกขายของบางทีเขาจะเอาของถูกๆมาล่อเอามาให้เราเห็นว่ามันมีของแบบนี้นะมันดีแบบนี้นะเดี๋ยวยกลงมาให้เลยได้ราคาดีรับรองว่าซื้อไปขายแล้วคุ้มแต่เขาจะมีกลโกงบางอย่างที่ทำให้เราแบบไม่ทันระวังตัวแล้วก็กลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเอามาดูข่าวนี้กันนะคะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งเอาไว้ในร้านขายของชำนี่คุณผู้ชมดูสองคนนี้คือคนร้ายนะคือเขาเนี่ยตอนนั้นน่ะอยู่ระหว่างการที่จะเตรียมเปิดร้านในพื้นที่ตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเห็นจะๆก็คือเป็นผู้ชายรูปร่างสูงบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเซลล์ขายสินค้านะเหมือนมาเสนอขายโปรโมชั่นเป็นแบบแอลกอฮอล์
อืม อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม
เอาเบียร์แล้วกันง่ายๆห้าสิบลังถ้าคุณพี่ซื้อกับผมนะห้าสิบลังฟรีให้เลยสองลังนี่
อืม ค่ะ โอ้โฮ
มีรถอีกสี่คันตามมาทันที
แบบ โพรโมชันดีมาก
โปรดีมากแล้วเรากำลังจะเปิดร้านขายไงเราก็ต้องแบบได้ราคาที่ดีที่สุดก็อาจจะคิดว่าอุ้ยเผื่อได้ราคาดีแบบนี้เดี๋ยวเป็นลูกค้ากันยาวๆแต่ว่าหารู้ไหมว่านี่คือมิจฉาชีพนะคุณผู้ชมเขามากับอีกมีรถกระบะเอ่อจากนั้นก็มีอีกสี่คันเลยนะอ่ามีรถกระบะอีกสองคันมาสมทบนะคุณผู้ชมรวมๆแล้วเนี่ยมีผู้ชายฉกรรจ์มาคุยกับเขาอ่ะห้าคนด้วยกัน
มาแบบยั่วใจอืม อืม ค่ะ ค่ะ อา สินค้าที่เขามาเสนอขาย เขาขายอะไรบ้างคะ?
จริงๆมีหลากหลายนะเพราะว่าพอเห็นว่าคุณพี่คนนี้จะเปิดร้านเป็นร้านขายของชำใช่ไหมเขาก็แบบเดี๋ยวผมมีตัวนู้นผมมีตัวนี้เอามาลงพร้อมๆกันเลยรับรองคุ้ม
อืม อืม อา ราคาดี ราคาพิเศษ
ใช่เดี๋ยวผมให้ดีกว่าการที่พี่จะต้องขับรถไปซื้อในห้างใหญ่ๆอีกเดี๋ยวผมเอามาส่งเลยไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่ต้องแบกไม่ต้องขนด้วยนี่ผมมีนมนะพี่นะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีสินค้ามากมายอุปโภคบริโภคพี่อยากได้ตัวไหนบอก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เออก็ไม่รู้เขาไปรับมาจากไหนเนาะ
ค่ะ
ถ้าจะได้ราคาถูกแล้วมีสินค้าหลากหลายขนาดนี้ทีนี้เขาก็ขนมาให้ดูเลยมีตัวนั้นตัวนี้เอาวางเต็มหน้าร้านเลยคุณผู้ชม
เออแต่ว่าถ้าสินค้ามาวางเต็มหน้าร้านเยอะขนาดเนี้ย แล้วถ้าเราขายไม่หมดล่ะคะ ทำไงดีอะ?
โอ้เขามี option ให้ด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยถ้าตัวนี้ขายไม่ดีเดี๋ยวเก็บไว้นานไม่ได้คุณพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้าคุณพี่ขายไม่ได้ภายในสิบห้าวันนะเดี๋ยวมาเก็บคืน
อา อืม โอ้โฮ
เปลี่ยนของได้เออ
ก็แปลว่าที่เราจ่ายเงินไปเนี่ย เราไม่ต้องเสียต้นทุนโดยเปล่าๆ
ไม่ต้องเสียอะไรเลย
ใช่ไหม ขายไม่หมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เขามาเก็บคืน
เหมือนมาวางขายได้ก็ได้เงินขายไม่ได้เดี๋ยวเขาเก็บคืนไป
โอ้โฮดูดีนะเนี่ยฟังน่าสนใจมาก
มันน่าสนใจใช่ไหมล่ะแต่มันน่าสนใจเกินไปคุณผู้ชมอะไรเขาจะแบบว่าทำให้เราได้มากมายขนาดนี้ไม่พอคุณพี่เพิ่งเปิดร้านใช่ไหมอาจจะยังมีพนักงานไม่เยอะเดี๋ยวผมจัดคนมาเรียงสินค้าให้เลย
ค่ะ อืม โอ้โฮ เขาคิดค่าแรงไหมอะคะ?
ไม่คิด
โอ้ ฟรีด้วย
ขอแค่ซื้อของกับผมเท่านั้นเองนี่
มันจะมีเหรอ ถูกและดีขนาดเนี้ย
เออนั่นน่ะสิเนี่ยถ้าเจออะไรแบบนี้เราอาจจะต้องต้องต้องตั้งข้อสังเกต
ต้องต้องเอ๊ะแล้ว ต้องเอ๊ะ
ต้องเอ๊ะนิดนึงว่าทำไมดีจังมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะแล้วก็บางทีเราอาจจะแบบอยู่ร้านคนเดียวยังไม่ได้แบบดูสังเกตสังการอะไรมากมายเนี่ยพอเราตกลงกับเขาปุ๊บปั๊บไปนะคุณผู้ชมเซ็นนู่นนี่นั่นเดี๋ยวโอนเงินเขาก็จะมีกลโกงเริ่มมาแล้ว
อืม ค่ะ
ตอนแรกคุยดีๆอยู่ตลอดถามตอบแต่ถ้าเขาได้เงินเราไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหายต่อมไปเลย
อืม
อ่ะแล้วก็ตอนแรกก็ยังคิดว่าอ้าวไม่เป็นไรเราก็ได้ของเขามาขายเนาะ
อืม
ปรากฏกลโกงของเขาก็คือตอนที่เขาเอาของมาโชว์เนี่ยเราเห็นของอยู่แต่ว่าพอเราเผลออ่ะเขาสลับ
ค่ะ ฮะ
สลับกล่อง
โอ้โฮ
อีกล่องที่เราได้มาแล้วเขาบอกไม่ต้องยกเดี๋ยวผมยกให้
ค่ะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไม แหม อำนวยความสะดวกเชียว มีลูกน้งลูกน้องมาช่วยยก
กล่องเบาจ้ะ
มีแผนนี่เอง
ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยเอากล่องไปเก็บก็คือข้างในเปิดมาว่างเปล่า
โอ๊ยตายๆค่ะ
นี่นะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่แปดเมษายนกว่าจะทราบกว่าเราจะมาเปิดกล่องว่าจะเอาของอะไรมาขายเนอะมันผ่านไปหลายวันแล้วอะพอจริงๆมีเบอร์แลกเบอร์กันเอาไว้ตอนแรกติดต่อกันได้ดีเลยเห็นไหมคุยลงคุยไลน์พอบอกอุ๊ยทำไมของไม่มีติดต่อเบอร์กลับไปปุ๊บหายเลยครับเงียบ
อืม โอ้โฮ นี่แหละเขาถึงคุย เขาถึงบอกกันไงคะคุณว่า ตอนที่ยังไม่ได้จ่ายเงินน่ะ
อืม
เรายังเป็นเจ้านายอยู่ แต่พอเราจ่ายเงินไปแล้วปุ๊บ
ใช่
เรากลายเป็นลูกน้องทันที
โอ
เอ้ อ
เนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยอยากจะมาเตือนนะคะว่าต้องตรวจสอบสินค้าให้ดีๆนะอ่ะมีเสียงสัมภาษณ์ผู้เสียหายด้วยไปฟังกันหน่อยค่ะ
เรายังโทรติดต่อมันได้นะคะไอ้มิจฉาชีพพวกนี้ติดต่อได้พอพอหลังจากสามทุ่มมันก็ปิดโทรศัพท์ไปพอเช้ามาก็โทรไปหามันสิบโมงตามที่มันนัดไว้คิดว่ามันเป็นคนขายของแต่ก็โทรไม่ติดแล้วมันไม่รับสายเพิ่งมารู้ตัวเองพอมาเปิดกล่องกลายเป็นลังเปล่าเกือบทั้งหมดเลย
เอามาเตือนภัยนะคะตอนนี้เขาก็แจ้งความไว้ที่สภ.หนองรีแล้วก็หวังว่าคนที่ดูข่าวนี้จะไม่หลงเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอีกนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ